สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับมื้อนี้ วันหยุดครับ มีเวลายามเช้าๆก็ แวะมาทักทายพี่ทักทายน้องครับด้วย ไก่แจ้สีเบญจรงค์พ่อพันธุ์ครับ เจ้าแสงมณีครับผม มื้อนี้ได้ บรรยากาศดีๆได้ออกมา เล่นข้างนอกครับได้ออกกำลังกาย ก็สิ ตื่นเต้นดีใจเล็กน้อยครับ ส่วน ส่วนตัวเมียก็ ตอนนี้ก็ ฟักไข่อยู่ครับก็เลยบ่ได้เอาลงมา เอาแต่ เจ้าแสงมณีลงมาย่างเล่นครับออกกำลังกาย ส่วนพ่อนำโชคกับเจ้าโกโก้ก็ อยู่ในกรงครับเพราะว่า เอาลงมาเพิ่นก็ไล่ ตีกันครับ ก็เลยต้อง สลับสับเปลี่ยนกันเอาลงมาครับ ก็ว่างๆจากการทำงานก็นี่แหละครับ เลี้ยงไก่ พอให้ มีชีวิตชีวาครับ บ่ให้เหงาบ่ได้หยังครับ สำหรับเจ้าแสงมณีก็มีทายาทแล้วสี่ตัว ก็บรรยากาศดีครับช่วงนี้ อากาศบ่ร้อนอากาศบ่ หนาวจนเกินไปครับ ก็เย็นเย็นสบายสบายก็ นี่แหละครับ ก็ได้มาย่างเล่นผ่อนคลาย เพื่อบ่ให้เครียดครับ เช้าเช้าย่างออกกำลังกาย หาเดินเล่นเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงครับ ปรับสภาพ จะได้บ่เครียดอยู่ในกรงทั้งวัน สำหรับผู้ที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ อีกบ่นานคงจะมีแบ่งแล้วลูกไก่ก็ <coughs> มีทายาทสี่ตัว ก็เริ่มจะครบเดือนแล้วครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสได้แบ่งครับ ขอให้คัดแยก เอ้ย คัด คัดเพศผู้เมียก่อนครับ มีแบ่งปันราคาย่อมเยาครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบไก่แจ้สวยงาม นำไปเลี้ยงเล่นปล่อยสวนหรือปล่อยบ้านหรือเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยครับ ดูแลง่ายครับ น่ารัก กินง่าย อยู่ง่าย เลี้ยงง่าย โตไวครับ แข็งแรง ได้ออกกำลังกายก็สุขภาพแข็งแรงครับ ส่วนผมก็ใช้เวลาว่างจากงานประจำครับ ในการเลี้ยงไก่ เพราะว่าก็มีพื้นที่อยู่ตรงบ้านเช่านิดหน่อย แล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงเพิ่นก็โชคดีครับ ในบริเวณใกล้เคียงเพิ่นก็เลี้ยงไก่ชนอยู่ครับ ก็เลยคิดจะเอาไก่แจ้มาเลี้ยง ก็ถือว่าบ่เป็นการรบกวนเพื่อนบ้านครับ ว่าเพื่อนบ้านกันเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ ก็เลยเป็นโอกาสดี ถึงมันจะอยู่ในเขตตัวเมืองแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็ถือว่าโชคดีครับ เพื่อนบ้านเพิ่นเลี้ยงอยู่ก่อนแล้ว ก็เลยบ่ค่อยมีปัญหากัน ก็เลือกที่จะเลี้ยงไก่แจ้ครับ เพราะว่าใช้พื้นที่น้อย ดูแลง่าย นี่ครับ พื้นที่ก็น้อย ดูแลง่ายครับ อยู่ในกรง เฮ็ดเป็นกรงแยกไว้ ตัวไผตัวมันครับ ส่วนไก่ไข่ก็เลี้ยงอยู่ครับ ประมาณ สิบกว่าตัว ก็พอได้เก็บไข่มาฟักก็ทดลองฟักไปรอบสองรอบแล้วก็ถือว่า ได้ผลดีครับสำหรับ ตู้ฟักไข่ ดี ไอ วาย ผู้ใดก็ คลิกเข้าไปที่ลิงก์หรือเข้าไป รับชมย้อนหลังได้ครับ คลิปที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ก็มีครับ สำหรับผู้ที่สนใจ ก็ถือว่าเป็นการลองผิดลองถูกในการเพาะฟักไข่ เพราะบางทีไก่ไข่เพิ่นก็บ่ได้ว่า สิ กกไข่เองเหมือนไก่บ้านเราครับ เพิ่นก็สิไข่ทิ้งไป ก็ผมก็มีไก่ตัวผู้อยู่นำครับ ไก่ไข่เล็กฮอนขาวงอนจัก ก็เลยได้อาศัยช่วง นี้มามีไข่เชื้อครับ ก็ได้แบ่งปันกันไป เพาะลูกเพื่อ ขยายต่อยอด กันไปครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอา อัปเดต พ่อแสงมณี มาให้พี่ให้น้องเราได้รับชมกันครับ ถึงความเจริญเติบโต ความแข็งแรง แล้วก็ทายาทตัวน้อยของเขาครับ เอาไว้คลิปหน้ามีหยังดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันกันครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ